กราฟิก Dragon Ball Z Kakarot เวอร์ชัน HD ต่างอะไรกับเวอร์ชันธรรมดา อย่างแรกก็คือคลื่นน้ำทะเล สังเกตได้เลยว่าเวอร์ชันปกติน้ำทะเลจะดูนิ่งมาก ต่างจากเวอร์ชัน HD เลยเห็นไหม HD เวอร์ชันจะดูมีการเคลื่อนไหวมากกว่า แล้วก็มี detail ที่สวยกว่าด้วย และที่โดนปรับปรุงก็ไม่ใช่แค่ตรงนี้ detail แถวชายหาดก็ดูดีมากขึ้น ทั้งตัว texture และแสงเงา แม้แต่สีของน้ำทะเลก็ดูเปลี่ยนไป โคตรสวยเลย และไม่ได้มีแค่ส่วนของน้ำทะเลที่โดนอัปเกรดขึ้นนะ ส่วนอื่นๆก็โดนอัปเกรดขึ้นด้วย มันดูบริเวณแถวบ้านโกคูกัน แสงสะท้อนที่กระทบกับพื้นผิวน้ำ แล้วก็ texture ของหินและทราย อันนี้คือเวอร์ชั่นเก่า และนี่คือเวอร์ชันอัปเกรดแบบ HD สวยขึ้นเยอะเลยเห็นไหม และพวกต้นไม้ใบหญ้าก็โดนอัปเกรดขึ้น เวอร์ชันเก่าหญ้าและดอกไม้จะดูมีไม่ค่อยเยอะมาก แต่พอเป็นเวอร์ชัน HD ทุ่งหญ้ากับดอกไม้จะดูสวยเป็นธรรมชาติมาก รายละเอียด particle ของใบหญ้าที่ปลิว จะดูแตกต่างกับเวอร์ชันเก่าเลย ที่จะไม่ค่อยมี particle ของใบหญ้า และตัวดอกไม้ก็จะมีใส่เข้ามาไม่เยอะ ส่วนเวอร์ชัน HD นั้น ดอกไม้ไม่ต้องถามเลยว่ามีเยอะไหม ใส่ detail ดอกไม้และพืชพันธุ์เต็มไปหมดเลย แฟนดราก้อนบอลนี่ฟินตาแตกแน่นอน